สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำข้าวหมาก ซึ่งเป็นขนมไทยแต่ดั้งเดิม และเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่คิดกระบวนการหมักข้าวเหนียว จนเกิดจุลินทรีย์ชื่อว่าไบโอติก มีสรรพคุณช่วยในการขับถ่าย ลดการท้องอืด ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน การเกิดโรคความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยค่ะ มาดูวัตถุดิบและกระบวนการทำข้าวหมากกันเลยค่ะ ครูใช้ข้าวสารเหนียวเขี้ยวงูนะคะจำนวนหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็นำไปแช่หนึ่งคืน มาล้างให้สะอาดส่งให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็แป้งทำข้าวหมากหนึ่งก้อน วัตถุดิบที่ใช้ก็มีแค่นี้ค่ะ มาดูขั้นตอนวิธีการทำข้าวหมากกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะไปนึ่งข้าวก่อนนะคะ โดยการนำข้าวที่เราแช่แล้วนะคะ ใส่ในรังถึง โดยมีผ้าขาวบางปู การทำข้าวหมากเนี่ยต้องทุกอย่างต้องสะอาด แม้แต่การล้างข้าวหรือภาชนะต่างๆนะคะ อันนี้เป็นข้าวผ้าขาวใหม่แต่ไม่ค่อยจะบางครูก็เลยไปเจาะ เจาะรูเพื่อให้ไอน้ำเข้าขึ้นมาได้สะดวก แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ เปิดรูตรงกลางเพื่อให้ไอน้ำขึ้นมา แล้วก็ทำให้ข้าวสุกไวขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็ใช้ผ้านี้ปิดข้าว แล้วก็นำไปนึ่ง ซึ่งครูได้ตั้งน้ำเอาไว้แล้วนะคะ อ่า น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ข้าวลงไปนึ่งเลยค่ะ เราจะจับเวลาประมาณยี่สิบห้านาทีนะคะ หรือจนกว่าข้าวจะสุก เดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีนะคะ อ่า ครบกำหนดเวลาแล้วค่ะ ได้ยี่สิบห้านาทีนั้นครูก็มาดูแล้วก็มาพลิกกลับข้าวให้เขาสุกทั่วถึงกัน และพอนาทีที่สามสิบก็พอดีค่ะ ครูก็ปิดแก๊สได้ค่ะ แล้วก็ก็ยกลงค่ะ เราจะพักข้าวเหนียวนี้เอาไว้ให้เขาเย็นสนิท เมื่อข้าวเย็นแล้วเราก็จะมาทำในขั้นตอนต่อไปค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขณะที่เรารอข้าวเหนียวที่เรานึ่งเนี่ยเย็นสนิทนะคะ เราก็มาทำในส่วนที่เป็นแป้งข้าวหมาก เราจะใช้ในอัตราส่วนข้าวเหนียวหนึ่งกิโล แป้งข้าวหมากหนึ่งก้อนค่ะ เราก็จะมาบดให้มันละเอียดเป็นผุยผงเลยนะคะ เราก็จะมาบดพวกนี้ด้วยการตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดยิบแล้วนะคะ พักเอาไว้ ต่อไป เราจะเอาข้าวเหนียวที่นึ่งเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เราจะต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดให้มากที่สุดนะคะ ในการทำข้าวหมากเนี่ย ครูก็ใช้ผ้าใหม่ ภาชนะจะต้องสะอาด ล้างน้ำนะจุดประสงค์ก็คือเอายางของข้าวเหนียวนี่ออกไป แล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ย ซุยคือไม่กอดกันนะคะ ให้เขาแยกออกจากกันเป็นเม็ดๆ เราก็มากรอง ครูจะล้างน้ำสะอาดในสองครั้งนะคะ เขย่าเขย่าให้เขาสะเด็ดน้ำ นะ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อข้าวสะเด็ดน้ำ หรือแห้งดีแล้วนะคะ มาเทลงมาเทลงใน หม้อที่เราจะทำการ คลุกเคล้ากับแป้ง ข้าวหมากนะคะ เราก็เอาแป้งข้าวหมากที่เราบดนะคะโรยลงไปให้ทั่ว ทำเป็นการคลุกเคล้าข้าว ให้เข้ากัน นะคะคลุกให้ทั่วถึง ข้าวนี่จะต้องไม่กอดกันเป็นก้อนนะคะเราต้องร่วนซุยเป็นเม็ดๆอย่างนี้ โรยลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วถึง เน้นความสะอาดนะคะขอย้ำ ถ้าข้าวหมากเรามีสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อนอะไรแม้แต่นิดเดียวเขาก็จะออกสีเหลืองนะคะหรือสีส้มแต่ก็ทานได้แต่ถ้าเราหุงเรานึ่งข้าวแฉะหรือภาชนะไม่สะอาดมากๆเลย เขาก็จะเปรี้ยวเสียไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเน้นเรื่องเราจะต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะมาบรรจุลง ถ้วยเล็กๆอย่างนี้ค่ะ ใช้ขอใช้มือเลยค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะยุบลงไปอีก เสร็จแล้วก็มา ปิดฝานะคะ ให้พ้นจากแมลงจาก มด บรรจุลงกระปุก แล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำไปเก็บในอุณหภูมิห้อง แล้วก็ที่ปลอดภัยหมายความว่าไม่มีมดมีแมลงมาใกล้นะคะ แล้วเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งเมื่อผ่านไปสองวันสองคืนค่ะ มาดูข้าวหมากของเรานะคะ ข้าวเหนียวที่เราคลุกกับแป้งข้าวหมากเป็นเวลาสองวันสองคืน เขาก็จะทำปฏิกิริยากัน ทำให้เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งชื่อว่าโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็จะทำให้ ข้าวเราเนี่ย นุ่มและมีน้ำเยิ้มออกมา น้ำนี่ก็จะหวาน แสดงว่าข้าวเหนียวเรามีน้ำตาลเยอะนะคะ เนี่ย ตอนนี้เราก็ทานได้แล้ว เมื่อข้าวหมาก ได้ที่แล้ว ต่อไปเราก็จะนำไปเก็บในตู้เย็นนะคะ แล้วก็นำออกมารับประทาน หลังอาหารวันละหนึ่งกระปุกนะคะ อย่าให้เกินนี้นะ เพราะข้าวเหนียวมีน้ำตาลมากจะทำให้ คนที่มีน้ำตาลในเลือดมากอยู่แล้วก็ จะกลายเป็นเบาหวานมากขึ้น ทีนี้ครูจะชิมค่ะ หวานฉ่ำ หอมหวาน ลองไปทำดูนะคะ ทำทานก็ได้ ทำขายก็ดี ข้าวหมากเนี่ยจะช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยระบบการย่อยด้วยค่ะ วิธีทำข้าวหมาก ที่ครูนำเสนอ คงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำมาเสนออีกในคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ